ค่ะดูไพ่สายฮิวใจ 1111 ทาโร่นะคะ เลขหนึ่งเลขแห่งมหัศจรรย์ เลขเทวดา เลขนางฟ้า เลขนำโชคนะคะคุณผู้ชม วันนี้เรามาพบกันวันที่2นะคะ พฤษภาคมค่ะ เดือนเกิดของใครนะคะ ขออวยพร ขอให้คุณมีแต่ความโชคดี ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ นะคะ คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อใครคือมือที่สามนะคะ แล้วเขากำลังคิดจะทำอะไรกับคุณนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งตัวของคุณ Queen of Swords ดูคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะ แข็งแกร่ง เป็นผู้หญิงที่มีความแบบน่าเกรงขามนะคะ พูดอะไรคำไหนคำนั้น เป็นคนตรงๆนะ รักใครรักจริงนะ เกลียดใครเกลียดจริง รักแรงเกลียดแรงนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่รู้จักเลือกคบคนนะคะ มองคนขาดด้วย <laughs> เห็นไหมคะ คุณจะมือหนึ่งคุณจะเชื้อเชิญนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่มีสองบุคลิกในตัวของคุณอะนะคะ มือหนึ่งคุณจะเชื้อเชิญหมายความว่าคุณเข้าได้ทุกสังคม คุณเป็นคนที่บางทีก็ปิดกั้นตัวเองนะคะ เพราะคุณถือดาบ บางทีคุณก็เป็นคนที่ชอบสังสรรค์นะคะ ชอบสังคม <laughs> ชอบเข้าสังคม ชอบงานรื่นเริงเหมือนกันนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเข้าหาคุณได้ยากมากนะคะ เหมือนเขาจะมีความเกรงคุณนะคะ คุณมีเป็นคนที่น่าเกรงนะ น่าเกรงขามนะคะ เป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะ เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟัน อุปสรรคนะคะ นานา ทำทุกอย่างมาด้วยตัวเอง ต่อสู้ฟันฝ่ามาด้วยสองขาสองแขนสองมือหนึ่งสมองของคุณนะคะ สรุปแล้วก็คือคุณคือคนเก่งที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะ มาดูอีกใบนะคะ เป็นทั้งคนเก่งเป็นทั้งคนที่มีศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ มีคุณธรรมสูงนะคะ เป็นคนที่น่าเชื่อถือมีคนที่นับถือคุณนะคุณเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นคนที่มีความรู้อะนะคะเป็นคนที่น่านับถือน่าเกรงขามน่าเกรงใจนะคะ เห็นไหม <laughs> เหมือนคุณเป็นคนที่มีคน เห็นไหมคะนับหน้าถือตาคุณนะ เป็นคนมีศีลธรรมเป็นคนมีคุณธรรมนะคะอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ตั้งมั่นอยู่ในความดีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดมั่น ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดมั่นในการทำความดีนะคะ อ่ะมาดูอีกใบหนึ่ง ทั้งแข็งแกร่งทั้งเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะ อ่ะมาดูอีก อะไรอีกนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นี่วันนี้วันที่2ใช่ไหมคะ คุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามานะ โชคลาภแบบการเสี่ยงได้ด้วยโชคลาภแบบคนจะนำเงินมามอบให้คุณกับมือเลยก็มีนะคะ เห็นไหมคะ1เหรียญเนี่ย มือที่ยื่นเงินยื่นเหรียญทองมาให้คุณนะคะ เกิดขึ้นได้ทั้งโชคลาภฟลุกๆและเกิดขึ้นได้จากการที่ มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะนำโชคดีจะนำเงินก้อนนี้มามอบให้คุณนะคะ ว้าว <laughs> กระดิ่งกระดิ่งอยู่ไหนนะคะ แล้ว มาดูกันนะคะว่ามือที่3คือใครนะคะ และตอนนี้เขาคิดจะทำอะไร กับคุณนะคะ เริ่มเลยนะคะ มือที่3ที่เข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณพังเขาคือใคร เศรษฐีนี คนมี ฐานะ ความเป็นอยู่รวย รวยระดับมหาเศรษฐี นะคะ เป็นคนที่ สังคมรู้จักเขาดีนะคะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม เขามี ชื่อเสียงด้วยนะ เป็นคนที่ รวยนะมีคนเป็นคนที่รู้จักเขามากมายนะคะ เศรษฐีนี คนมีเงิน คนในวงสังคมรู้จักนะ ไพ่ใบต่อไปนะคะมือที่สามคือใคร เดอะซันออกมาอีกแล้ว เป็นคนที่สวยที่หล่อเป็นคนที่ เป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนเป็นที่รู้จักของสังคมและคนทั่วไป เป็นคนระดับเป็นคนที่มีชื่อเสียงเลยนะคะเนี่ย เป็นคนมีอนาคตด้วยนะคะอนาคตไกลด้วยนะคนเนี่ย ตอนนี้เขากำลังเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในชีวิตของเขานะคะ บางคนก็จะเป็นคนรักที่ อายุอ่อนกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณก็ได้คนรักที่อายุน้อยกว่านะคะ ไม่ใช่สิมือที่สามก็คือ คนที่มี ที่เด็กกว่าคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชายก็จะคือ มือที่สามก็คงจะเป็นเพศชายที่อายุอ่อนกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิง มือที่สามก็คือเด็กวัยรุ่นเด็กสาววัยรุ่นที่อายุอ่อนกว่าน้อยกว่าคุณนะคะหน้าตาสวยนะคะ คือเข้ามาเป็นมือที่สาม มือที่สามเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ เดอะซันเนี่ย เห็นไหมคะเขาเป็นเด็กน้อยนะคะ มาดูอันนี้กันต่อค่ะมือที่สามในชีวิตคุณเขาเป็นใคร คนนี้ มือที่สามคนนี้ก็อาจจะเป็น เหมือน The Empress นี่เป็นเพศแม่นะเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงเพศแม่นะคะ มือที่สามอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะคนในครอบครัวที่มีศักดิ์เป็นแม่เป็นพี่สาวนะเป็นเพศหญิงคนในครอบครัวเข้ามาเป็นมือที่สาม นะคะคนในครอบครัวของเขาที่เป็นเพศหญิงนะคะอาจจะเป็นคุณแม่ของเขา พี่สาวของเขานะคะ คุณป้าของเขาญาติผู้ใหญ่ของเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ ดูกันต่อ มือที่สาม10 ดาบเลยนะคะ คนที่เข้ามาเป็นมือที่สาม ในชีวิตของคุณนะคะในชีวิตคู่ หรือ มือที่สามเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแบบเรื่องคู่รักเสมอไปหรอกนะคะ มือที่สามนี่เป็นได้หมดนะคะแต่เข้ามาทำลายชีวิตของเราอะนะคะ คนที่คุณกับเขาจบกันไปแล้วนะคะเนี่ย10 ดาบ คนที่เขาทำร้ายคุณทรยศหักหลังคุณ เขาเคยทำร้ายคุณแล้วนะคนนี้ ทำแบบ แสนสาหัสเลยแหละนะคะทรยศหักหลังแบบ แบบคุณเห็นแบบเต็มตาเลยนะคะ ทำร้ายคุณแบบ เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของคุณที่เจอมาเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ มือที่สาม คนคนนี้ The Moon นะคะ คนใกล้ชิด คนที่คุณรู้จักนะคะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะ คนที่คุณรู้จักเขาดีเขาก็รู้จักคุณดีนะคะเนี่ย เขาเรียกว่า เพื่อนสนิท คิดไม่ซื่อนะคะคนนี้นะคะมาดูกันต่อมือที่สาม ที่เข้ามา ทำลายชีวิตคุณเขาเป็นใคร คนคนนี้เขาเคยเข้าดูภายนอกเขาอาจจะเป็นคนใจดีนะ เป็นสายเปย์เป็นคนใจดีเป็นคนชอบช่วยเหลือชอบให้นะ การแสดงออกของเขาเหมือนเขาเป็นคนดีแล้วก็ ให้แบบ ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนนะคะ แต่คนคนนี้แหละนะคะที่คุณไว้ใจเขา นะคะเพราะว่าเขาเคยช่วยเหลือคุณคุณก็จะไว้ใจใช่ไหมคะ แต่คุณไว้ใจคนผิดนะคะ คนที่เขา เหมือนจะดีกับคุณ คนคนนี้นะคะ เขาไม่คิดไม่ซื่อกับคุณนะคะ มาดูกันต่อนะคะแล้วใครอีกนะคะ หนึ่งถ้วย ขยายสิ หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้ หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้ อ๋อนะคะ คนที่เขาจบกับคุณและตอนนี้เขาไปเริ่มต้นใหม่นะคะกับครอบครัวใหม่กับคนรักใหม่ นะคะ เหมือนคนคนนี้ ดูสิ เป็นมือที่สาม อ๋อนะคะ คนที่มือที่สามคนนี้ เป็นคนที่สนิทกับคุณ เป็นคนที่คุณไว้ใจมากๆเลยนะคะหนึ่งถ้วย หรืออาจจะเป็นคนใน เหมือนญาติกันได้นะเนี่ย เป็นคนใน เหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ แต่เขาทรยศหักหลังคุณนะคนเนี้ยนะคะ มือที่สามเป็นคนใกล้ตัวนะคะ แล้วแต่นะคะคุณผู้ชม สำหรับพลังงานใครตรงก็รับนะคะ มือที่สามคนนี้คือคนใกล้ตัวคุณนะ เอามาดูกันอีกนะคะ ใคร The Hermit ก็มา คนคนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ ดูเขาเป็นคนแบบ น่าเชื่อถือนะคะเนี่ย เป็นถึงครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดเลยจนคุณไว้ใจนะเนี่ย แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่จะ ทำร้ายคุณได้นะ แต่คนคนนี้ <laughs> คนที่คุณไว้ใจเป็นเหมือน เป็นคนที่เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่เงียบๆนะขรึมๆ เป็นคนรักสันโดษด้วยคนเนี้ย ดูๆไปเขาเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่ มีศีลมีธรรมในใจนะคะ แต่คนคนนี้กลับเข้ามาเป็นมือที่สามในชีวิตคุณได้นะ <laughs> อย่างที่คุณก็คาดไม่ถึงนะคะ เอามาดูใบสุดท้าย โอ้ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้ว แสดงว่าพลังงานเก่าๆเข้ามาชมคลิปของแม่หมอนะคะ มือที่สามคือคนที่ตัดกันไม่คือแบบ เลิกกันแล้วแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของคุณนะ เหมือนเขาเลิกกับ เลิกที่จะเข้ามาวุ่นวาย กับครอบครัวคุณ กับชีวิตของคุณอ่ะเหมือนเขาจะไม่ยุ่งนะคะ เหมือนเลิกกับคนรัก ใช่ไหมคนรักของคุณใช่ไหมคะมือที่สามคือเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวคุณอ่ะแล้วเขาก็เหมือนไปแล้ว เหมือนบอกว่าเลิกกันแล้วจบกันแล้วนะคะแต่ที่จริงเขาจะกลับมานะคะ คนที่บอกจบกันแล้วเลิกกันแล้วเนี่ยนะคะ คนที่บอกว่าไม่ยุ่งกับชีวิตของคุณแล้วเนี่ยนะคะไม่ยุ่งกับครอบครัวคุณแล้วเนี่ย แต่เขาจะกลับมาอีกนะคะคนนี้อ่ะเรามาดูซิกลับมาแล้วเขาคิดจะทำอะไร กับครอบครัวคุณนะคะกับตัวคุณ กับความรักของคุณนะคะกับชีวิตของคุณนะคะ เขาจะมา ทำให้คุณ นะคะ ครอบครัวคุณ นี่นะ ต้องมีความแตกแยกต้องมีความแบบ ไม่เข้าใจกันนะคะเข้ามา ทำให้ครอบครัว มีความ ไม่เข้าใจนะคะต้องหันหลังให้กันต้องเลิกลากันนะคะทำให้คุณกับคนรักต้องเลิกกันนะคะ จะด้วยวิธีใดก็ แม่หมอจะไม่ขอขยายไปถึง นั้นนะคะ เขาคิดจะมาแย่ง ความรักจากคุณ นะคะ ทำให้คุณกับคนรักทำให้ครอบครัวต้องหันหลังต้องเลิกกันนะคะ เห็นไหม เขาคิดจะทำ จริงๆด้วยนะคะเนี่ย เหมือนเขาจะเข้ามา แย่งทุกอย่างของคุณไปนะคะเนี่ยจัสติสเนี่ย สิ่งที่เป็นของคุณต้องเป็นของเขานะคะเพราะเขาถือดาบนะคะ เหมือนเขาจะกลับมาทวงนะคะ เหมือนเขาคิดว่า สิ่งนี้เป็นของเขานะคะ คนคนนี้เป็นของเขานะคะ <laughs> เขาจะมาทวงนะคะ จะมาทวงจะมาเอาทุกอย่างที่เป็นของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คนรักนะคะ ความสุขเงินทองสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาต้องการจากคุณเนี่ยนะคะ ครอบครัวที่มีความสุขของคุณเนี่ยนะคะมันเขาจะมาทวงนะ เข้ามาทำให้ชีวิตคุณ มีความทุกข์เศร้าหมองเนี่ย นะคะ คิดเขาคิดแล้วแล้วเขาก็จะทำด้วยนะคะเนี่ยหรือเข้ามาแล้วก็ไม่รู้นะคะทำให้คุณต้องเศร้าเนี่ย ทำให้คุณมีความทุกข์เนี่ย คนคนนี้แหละนะคะ เขาจะทำมาเข้ามาทำลายครอบครัวทำลายความรักมาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคุณไปนะคะ อ่ะ มาดูผลสรุปสินะคะ นะคะหวังทำลายชีวิตของคุณลงเลย หรือไม่ชีวิตของคุณก็พังแล้วเพราะคนคนนี้นะคะ ไพ่หอคอยไพ่ตึกถล่ม ไพ่ความหวังพังทลายไพ่แห่งการจบสิ้นเลิกลาจบกันไป นะ หรือเขาทำแล้วเขาทำสำเร็จแล้วก็ไม่รู้นะคะถ้าเขายังไม่ได้ทำเขากำลังจะเข้ามาทำให้ครอบครัวเป็นแบบนี้คุณผู้ชม ทำให้ความรักของคุณครอบครัวของคุณเนี่ย เขาคิดจะทำลาย คิดจะ จัดติ๊กนี่ก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่ง ที่เขาต้องการนะคะ ตึกถล่มมาแล้วนะคะระหว่างที่จะทำลายชีวิตคุณ ครอบครัวคุณนะคะ อะไรอีกนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเพราะเขาต้องการ แย่งความรักจากคุณนะคะเขาต้องการ แย่งสิ่งที่คุณมีนะคะไปจากเขานะคะ ใบสุดท้าย มีเล่ห์เหลี่ยมมีกลลวงนะคะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมน่ากลัวนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะแย่ง ที่จะทำให้ นะคะให้ชีวิตของคุณพัง นะคะแล้วก็จะแย่งสิ่งที่คุณ มีนะคะเห็นไหมเด็กถือถ้วยเนี่ย เหมือนเขาจ้องอยู่นะคะ จ้องที่จะทำเอาสิ่งนะคะเอาสิ่งที่คุณรักมากที่คุณมีความสุขนะคะเห็นไหมล่ะ ถ้วยนะคะถ้วยนี้ต้องเป็นของเขานะคะ เขาจะทำทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม ด้วยเล่ห์กลลวงสารพัดนะคะไพ่ปีศาจเห็นไหมคะไพ่แห่งคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมคนมีกลโกง คน เอาทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มานะคะแม้ว่าจะผิดศีลธรรมก็ตามนะคะ เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวบาปเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวต่อ เวรกรรมที่จะเกิดขึ้นกับเขานะคะเพราะไพ่ปีศาจเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเองเพื่อสิ่งที่เขาต้องการเพื่อคนที่เขาต้องการนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็ว่า <laughs> แรงอยู่นะคะ ถ้าใครไม่รับก็เลื่อนผ่านนะคะคุณผู้ชม สำหรับคนที่พลังงานตรงก็นะคะดูไว้ ดูแล้วก็นะคะไม่ใช่ การดูไพ่ไม่ใช่ทุกอย่าง ที่จะมานำทางชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง หรือดูขำๆดู <laughs> เพราะไม่มีอะไรดูนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ข้อความใดที่ไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องรับนะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ